ໃຜແມ່ນເຈົ້າ?
ໂອ້ ຕິ່ງຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ຕິ່ງຫຼາຍບໍ່ໄດ້
Camping Camping พี่น้อง
ຕິ່ງຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ຕິ່ງຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ອັນຕະລາຍ.
ໂອ້ ເສຍເສຍໄວ້ຄົນຂັບເຮືອ ປັດຖ່າຍສຳຫຼວດມໍໄຊຫຼືວະ?
ຕີຖ່າຍເຂົາເລີຍ.
ໂອ້ ຄັກໆໆໆ.
ເຮັດໄດ້ຢູ່ດອກ. ຖ້າໄປໄຫວແລ້ວຕີໄປໃນນີ້ເລີຍ ແບບພລິກໄປເລີຍ.
ເຮົາຈະໄປໃສມື້ນີ້ຄຳແສງ?
ຮະ?
ເຮົາຈະໄປໃສ?
ໄປຈັກ ຢູ່ດີໆບໍ່ມັກ ມານອນເຮືອນສະບາຍບໍ່ສະບາຍ ຍັງມານອນປ່າ.
ອໍ ຕຽມເຕັມທີ່ເນາະ. ເອົາຄຽງໄປຫຍັງນີ້? ພັນລຳບໍ່?
ເອີ
ພັນລຳ ເອີ ເພິ່ນວ່າ
ຊອຍນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ
ຊອຍສະໝຸນໄພ
ສະໝຸນໄພ
ສະໝຸນໄພ.
ໂອເຄ ເອົາສະໝຸນໄພ.
ກຳລັງເລີ່ມບົກ.
และขณะนี้ท่านผู้ชม เราได้อยู่ที่เกาะที่มีความใหญ่ประมาณ 300-400 ฟุต เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ย นี่ใครเนี่ย โอ้
อ้าว คุณใคร
คุณเป็นใคร ผมเป็นใคร ผมเป็นใคร
ผมเป็นใคร
คุณเป็นผมหรือเปล่า
ผมไม่ได้เป็นผม ผมเป็นคุณ คุณเป็นใคร
แล้วผมเป็นใครเนี่ย
อ้าว
โอ้ ว่าสมัดเลย
คุณมาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากแอฟริกาใต้ ซึ่งเขาได้ส่งผมมา แล้วผมก็ เขาได้ลบความจำผมเนี่ย ผมจำตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองว่าเป็นใครเนี่ย
อ๋อ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นใคร ผมก็ไม่รู้ว่าผมมาที่นี่ทำไม
แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
ผมอยู่ในเฮือนดีๆ ผมมาอยู่ที่นี่ได้ไง
โอ้ งั้นเราจะเอาชีวิตรอดด้วยกันในคืนนี้
เราต้องร่วมมือกันแล้วแหละ เราต้องหาปูหาปลากินแถวนี้
โอ้ ซึ่งป่าที่นี่มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วย
มาดูนี่
สัตว์ที่มี
ขี้สัตว์ใหญ่เนี่ย
อู้ น่าจะใช่ นายลองดมดูสิ นายลองดมดูสิ
เราดูออก ไม่ต้องดม <laughs> ไม่ต้องดม คุณไม่ต้องดม คุณไม่ต้องให้ผมดม ผมดูออกว่าเป็นขี้สัตว์ใหญ่
ກາບສະບາຍດີເນາະ ໝູ່ເພື່ອນທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບກັບເຮົາເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ຊ່ອງແບງ channel ເນາະ ຢູ່ກັບ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບຄຳແສງມານາພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍຄືພາກັນມາລຳບາກ
ມາລຳບາກເນາະ ຢູ່ເຮືອນດີໆ ມຶງມາກັນຊະ ເອົາມາຕັ້ງແຄມເນາະ ມາ Camping ເນາະ ຢູ່ທີ່
ພາກັນມາລຳບາກເນາະ
ລິມແມ່ນ້ຳໂຂງ. ເຮົາກໍຕັ້ງອັນນີ້ກ່ອນຕິ ຫາເປໄປກາງກ່ອນຕິບໍ ເປມັນກາງຍາກເດ້ ກາງເປກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເອົາມາ ມັນຊິຄ່ຳແລ້ວ. ຄືເຂົ້າໄປບໍ່ໄດ້ໄປຈັກຂອງເຮົາຢູ່ຫາ
คนเฮาแล้วมา
มันจะมีคนป่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ
เราต้องรอดูว่ามีใครมาหรือเปล่า
เราต้องได้ซ้อมดู
นั่นไง เดี๋ยว เรารอดแล้ว
เรารอดแล้ว โอ้ มีพูนด้วย เดี๋ยวเรา
มีคนมาส่งแล้ว คุณจะพาผมไปอยู่ที่ไหน จะพาไปเลย ไปเลย เลยมันมีน้ำ
อูเรารอดแล้วใช่ไหม
เรารอดแล้ว เรามีน้ำกินแล้ว เพราะว่าที่นี้เป็นทะเลเรากินไม่ได้ น้ำทะเลมันจะเค็มเนาะ มันจะทำให้เรา นี่เรา
โอ้ นั่นไงท่านผู้ชม โอ้ จุ๊บจ้า โอ้ ไม่นะ
คุณจะทำอย่างนั้น
ไม่นะเพื่อนยาก โอ้ นั่นไงมีสาวมาด้วย
เราอิ่มท้องแน่วันนี้ มีสาวมา
เราจะไปอยู่ตรงไหน
เราไม่แน่ใจว่านี่คือคนที่เขามาสำรวจเหมือนผมหรือเปล่า ซึ่ง โอ้ นี่สวย สวยบ้าสมัดเลย ใครเป็นเธอเนี่ย
เธอเป็นข้อยนี่แหละ
อ๋อ เธอเป็นข้อย
ผมว่าเราได้
เอ้า
เล่นอะไรสนุกสนุกกัน
เธอคือใครเนี่ย
ฉันคือควาน
ควาน
ควาน บ่แม่นควาย
เธอคือควาย
อ๋อ นั่นนี่คือทีมงานเนาะ
อย่าไปลงไปทางนั้นติ
โอ้ย ตัวเองแฮงบ่หนักปานใดเนาะ แฮงสิย่างลงไปใส่
พูดเชื่อมองไหมผม
อู้ นี่มันคือรอยเท้าอะไร ไปสำรวจดูสิ มันคือรอยอะไรเนี่ย
นี่รอยเท้าควายนี่ มาทางนี้นี่ ใช่แน่นอนนี่
ไม่ใช่
มันอิ่มท้องนี่ ท้องมันหนักนี่ มันมาทางนี้ สงสัยเป็นขี้มันอยู่ตรงนั้น ขี้มันแน่
ๆ โอ้ ว่าสมาร์ทเลย โอ้ นี่มันคืออะไรเนี่ย
ทำไมเราไม่เอามาวะ
โอ้ แสงอยากเบิดเนาะ
ก่อนได้นี่สิ
ไม่ ส่องไรนะ
ส่องซิด Channel
ซิด Channel โอ้ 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 โอ้
ที่นี่บ่เจ้ามา
ส่องไรนะ
บ่มีสอง สองศูนย์
ส่องขอดเนาะ เฮ้ย ส่องไรนะ
น้องรักสายกิน
น้องรักสายกิน โอ้
เมื่อสะดอกจะมาไล่
<laughs> อันนี้นี่บ่ให้เว้าแล้ว เฮาเฮ็ดเอา เฮาเฮ็ดเอา เฮาเฮ็ดเอา
ไล่สองใต้เด้
โอ้ ว่าตัวนี้บ่โคตรเฮาอะ
เนี่ย ขี้แน่นอน
ขี้แน่นอน
ขี้ใหญ่
ลองดมดูสิ
ผมไม่ต้องดม ผมรู้
เอาได้เฮากางเต็นท์ก่อน
ไป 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 ตอนนี้เฮาได้อาหารเย็นแล้วเนาะ เฮาก็สิได้กลับไปก่อไฟ ก่อ ก่อนจะ
ไฟ ไฟ
ก่อไฟ
ไฟ
ไฟ
เออ
โอ้
ก่อไฟ
สิกิน อันนี้ปานนั้น
มันตั้งแคมป์
ไปไหน คุณมากับใคร
จะมานำไผ
บ่จ้า เขามานำคนต่างชาติ
อันนั้นคนต่างชาติเนาะ เขาหล่อบ่
บ่ เขาบ่หล่อ
อ๋อ
หน้ากันกับโจรนี่ จับเขามาเลย
โอ้ย ตาหน่าย สถานที่เนาะ
ตอนแรกก็น้อง
นี่คือเต็นท์เฮาเนาะ เฮามีความคิดที่ว่า
คู่กัน
แตกต่างจากหมู่เนาะ เฮาก็มากางเต็นท์อยู่ไกลๆ เอ้า คิดไม่ดีไม่ร้ายอะไร ผมจะนอนผู้เดียว
แต่นอนนอก
นอนนอกก็นอน
ทางนั้นจะย่านแบบย่านหมู่ได้ยินเสียง
เฮ้ย อะไร อะไร เว้าอะไร ท่านเว้าอะไร
คือสิย่านหมู่ได้ยินเสียงเนาะ เป็นหยังอยู่ใกล้
บ่ ความหมายว่าย่านมันฮ้อนไฟนี่ก็ได้ ไปกางอยู่พุ้น
ไฟยังไฟมันก็
ไฟ
บ่ใกล้ เอ้า คันจะใหญ่มาก เขาสิดังอยู่พี้
<laughs> อ่ะ ก็ได้ ก็ได้ สิเป็นหยังก็ได้ ของย่อไหลอยู่
อาจารย์ที่ละ
อู้ นี่มันคืออะไรเนี่ย
มาทำอาหารบัดนี้ เอ้า เอาสิก่อของไผก่อมาได้นี่
อ้าว เจ้าว่าเต็นท์มาพี้เด้
ฮะ
เปิดคลิปก่อนบัดนี้
เจ้าว่าเต็นท์มาพี้
บ่ได้ บ่ได้ ห้วย ส่องได้นี่
ซิด Channel เนาะ ฝากไปติดตามแหน่เด้
เออ จัดไป จัดไป
ใกล้ฮอดพันละ
จะหน่อยกับบรรลุเลยเนาะ
แม่น
โอ้ จบงาม จบงาม สมบูรณ์แบบ โสภาไอดี สมบูรณ์
6 โมงกับว่านี้ ถือว่ายังมีแสงอยู่ แต่ว่าแสงยังบ่แฮงเนาะทุกคน นี่เฮาได้ถือไฟมานี่
สี
อ้าว
ห้วย
นี่ไฟ
จะบ่คนหลัง
อยากเต้นมานี่ สิพาเต้นนี่ เต้นนำกันเด้อ
โอ้
เต้นแม่
เต้น เต้น เอ้า บ่ติดซะ
โอ้
มันติดแล้ว
นี่บ่คนหลัง
ของแท้
คนดัง ดัง ดังโลงได้ บ่แม่นคนดัง
นี่บ่คนดัง เออ
ดังบ่ติด นี่นะพระเอก
พอแล้วเนาะ เพราะว่าปลามันค่ำแฮงกว่านี้ เฮาจะสิไต่เนาะทุกคน เฮาต้องประหยัดพลังงานเฮาแน่ เพราะว่าเฮามากลางเกาะกลางดอนมันบ่มีไฟ
ปลามันอันนั้นก่อน
อู้ เฮาลงสัมภาษณ์เชฟแบงค์เนาะทุกคน
ห้วย
มาจากประเทศไทยพุ้นนะฮะ โอ้
เพิ่นพาไผมา ถามมันนำ
จะพาผู้ใดมานี่
หืม
จะพาไผมา
น้องสาว น้องสาว
เออ แม่นอยู่วะ
แม่นๆ
เอา ข่อยถามจังได๋ เป็นหยังเจ้าคือบ่เอาเต็นท์มาอยู่ใกล้ๆกับข่อย
โอ้ บ่ ย่านแบบว่า ควันไฟมันสิไปใส่นะ
เออ
แต่ว่าเวลา
ควันมันไปพุ้น
เอาไฟดับเบิดอะวะ
แบบเห็นใจน้องเพิ่นเด้ เวลาแบบอันนั้นเด้ เวลาว่าเพิ่นอยากนอนก่อนเฮาหยังนะ เฮาก็กินมันก็ลังหยังก็ให้เพิ่นไปนอนก่อนเด้
ย่านแบบมีเสียงรบกวน
ประมาณนั้น ปกติแล้วเฮาบ่นอนเบิดคืนก็ได้ แต่ว่าอีตัวน้องเพิ่นนะ
ให้น้องเพิ่นมานอนนี่ก็ได้ เฮาก็ไปกินอยู่พุ้น เสียงมันดัง
สิดีบ่ โอ้ บ้าสมัครเลย
โอ้ เจ้าหน้าที่สิไปหาฟืนนะทุกคน เพราะว่าฟืนเฮามีน้อยเดียว เฮาสิไปหามาหลายๆ เอาแต่รถใหญ่
ๆ หามาอีกส่ำดนสองดน
โอ้ เอาใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะ
เอาหลายกว่านี้ จักสิเอาใหญ่ จักสิเอาน้อย จักสิเอาหลายเนาะ ເອົາເບິດ. ນີ້ເຕັນຂອງເຮົານີ້
ຂ້ອຍຊິພາເຈົ້າໄປນອນໃກ້ໝູ່ໄດ້ບໍ່
ຄັກຫຼາຍເດ້ ມາບັດນີ້ແບບຈັກຊ່ອງມາเปิดคลิป
ສັ່ນໃຫ້ເພິ່ນຈັບກ້ອງສັ່ນໆນະ.
ສີ່ຊ່ອງ
ບໍ່ໄດ້ສັ່ນຈັກດີ.
ຊ່ອງໄອ້ລັດ ຊ່ອງໄອ້ຄຳແສງ ຊ່ອງໄອ້ແບງ channel ໂອ້ໂຫ
ຕິດຕາມຫຼາຍໆແຫຼະ ເຮົາກະ
ອູ້ ເວົ້າ
ງ່າຍໆ
ເວົ້າງ່າຍໆ ທຸກຄົນ ຄົນດັງ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າຄົນດັງ.
ນີ້ ນີ້ ຕິດເດ້ນີ້ ຕິດເດ້ນີ້.
ຫຼາຍຄົນໄດ້ດັງຈັ່ງຕິດ.
ເອີ ກໍມາມີແຕ່ຄົນດັງນີ້ຢູ່.
ເອີ ດັງເບິດ.
ເຈົ້ານີ້ແຫຼະບໍ່ດັງເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ເຈົ້າບໍ່ດັງ ມັນຢາ
ເອີ ຜູ້ຕົ້ນນ້ຳມັນບໍ່ດັງຕິເຈົ້າ.
ຕົ້ນນ້ຳກໍໄດ້ບໍ່ດັງ.
ເອີ
ຊ້ຳບໍ່ດັງ.
ສົງໄສນອນປຽກເລີຍວ່າຈະໄດ້.
ນອນຈັ່ງໃດບັດນີ້
ຂ້ອຍມີສົ້ງຢູ່.
ບໍ່ລະວ່າແກ່
ຫ່ວຍ ໃສ່ກັນເລີຍບໍ່ໄດ້ນີ້ ຕາກ້ອງກໍດີນີ້ ລະວັງເດີເຈົ້າ ລະວັງຕົວໄວ້ດີເດີ ລະວັງຕົວໄວ້ດີເດີ.
ຊິໄປໃສ
ຈະໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນແທ້ນະ.
ໄອ້ບໍ່ມີສົ້ງໄປແກ່ສົ້ງປະນອນ ຕາກ້ອງຍອງຈະໄດ້ນອນລອຍຫຼັບ.
ຕຽມຈັດການເນາະ.
ໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າກ້ອງນຳກໍຕີ.
ໃຜຫຼັງນີ້ ໂອ້ ວ້າວ
ແຕ່ດົນ ແຕ່ມື້ສອງມື້ກ່ອນເທົ່ານັ້ນ.
ໂອ້ ຈະມາຮ້ອນຢູ່.
ຂ້ອຍເດ້ມາ.
ເຈົ້າບໍ່ມາ ວາງເພີງວ່າຈັ່ງນີ້ ໂອ້
ຫົວໜ້າໝູ່ບ້ານບໍ່ໄດ້ໄປ.
ບໍ່ມີໄຟອັນນີ້ເນາະ ໄຟເປັນສາຍໆນະ.
ມາມື້ວັນອາທິດນີ້ ມື້ວັນຄານ.
ເຮັດຫຍັງນີ້ແມ່ຄົວເອີຍ? ໃຫ້ເຊຟຊ່ອຍບໍ່? ໃຫ້ເຊຟຊ່ອຍຢູ່ບໍ່? ເອີ ເຮັດນຳກັນແດ່ ບໍ່ຍາກດອກ ຍໍມາໃຫ້ເພິ່ນ ບໍ່ຢາກປານໃດແທ້. ໂອ້ ກໍມັນງາມໆ ງາມເປັນງາມ. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າ ພຸ້ນ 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 ເຂົາບອກຊິ ປ້າ ຄືມາງາມແທ້ລັດ ເບິ່ງແມ. ໂອ້ໂຫ ເຫັນເສີຍໄປເຫັນ.
ເອົາຄົນຂາວ.
ຫຶ ໃຜນີ້ ມາເຈີອີກແລ້ວ. ໂອ້ ໂອ້ ມັນເນາະ ມີ ໂອ້ ນ້ຳແຂງອີກ ນ້ຳແຂງນີ້ເຮັດເອົາເອງບໍ່ນີ້?
ໂອ້ ນ້ຳແຂງອີກແລ້ວ.
ນ້ຳແຂງອີກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຈະຂະຫຍັນໂພດ ທ່ານຟ້າວກ່ອນເຖາະ. ໂອ້ ທ່ານຟ້າວຫາເງິນຫາຄຳກ່ອນ ເປັນຫຍັງ. ໂອ້
ມັນຕ້ອງຫາກ່ອນແຫຼະ.
ໂອ້ ເຮັດໄດ້ເນາະ ແນ່ນອນນະ ໃຫ້ກັນໄປແນວນີ້. ລອງບາງທີລອງໄຕ່ເບິ່ງ.
ມັນຊິຖ່າຍຈັ່ງ ຖ່າຍນ້ອຍ ຖ່າຍເອົາໂລດ ໃຜຢາກໄດ້ຖ່າຍ ຂ້ອຍຊິຫຼິ້ນໃຫ້.
ຂ້ອຍຊິຖ່າຍຕອນກິນເດີ.
ຂ້ອຍຊິ
ມາ ມາ ເກັບມາ.
ອູ້ເນາະ
ບໍ່ເຫັນໜ້າ ມາຊິຍ່ຽງໃຫ້ມາ.
ໂອ້ຍ ປວດຂາ.
ຄືມື່ນ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເອື້ອຍລັດລາວກໍໄດ້ປີ້ງປາໝຶກເນາະທຸກຄົນ ປາໝຶກແລ້ວກໍກຸ້ງ.
ກຸ້ງ ກຸ້ງໄມ່ເຕັ້ນເນາະ ເພາະວ່າມັນຕາຍແລ້ວ.
ເອົາ ໄອ້ແສງເຮັດຫຍັງແນວນີ້?
ຕົວອະໄລນີ້?
ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້
ແລ້ວມາໃກ້ໆນີ້ ລາວເຮັດຫຍັງນີ້ຈັ່ງຊີ້?
ໃກ້ຊິເປັນຂອງເຮົາແລ້ວ.
ກຳລັງເອົາລົງເຕົາໜຶ່ງນີ້.
ຕົວອະໄລນີ້?
ຕາຍເດີ.
ໃຄມາກູຫິວເຂົ້າຈັ່ງວ່ານີ້.
ເປັນຕາແຊບນະ ຫຼາຍໆຊ່ອງເນາະທຸກຄົນ ຖ່າຍມື້ນີ້ ຫຼາຍຊ່ອງ ຫຼາຍຊ່ອງນີ້ ເປັນຕາແຊບນີ້ ເບິ່ງນີ້ ເບິ່ງໃກ້ໆນີ້ ນີ້ໆ ເຂົ້າມານີ້.
ໂອ້ຍ
ຄົນໜ້າຕາ ອຸ້ຍ
ຄົນປີ້ງນະເນາະ.
ມຶງເປັນຕາຢາກ ໂອ້ຍ ບໍ່ທັນໄດ້ກິນ ເປັນຕາແຊບຢູ່ ແຕ່ວ່າຄົນປີ້ງບໍ່ເປັນຕາຢາກນີ້.
ບໍ່ກິນ.
ເຈົ້າກໍເຮັດທ່າລີລານຳຕິ ເວລາປີ້ງເຮັດ.
ອີຫຍັງຢູ່ໃນ ເບິ່ງກ່ອນທຸກຄົນ ມີອີຫຍັງນີ້? ໂອ້ ກຸ້ງ ກຸ້ງ
ກຸ້ງ
ກຸ້ງ ແບບວ່າເຮົາໄປຫາເອງນີ້. ໄ
ປເບິ່ງໃນຊ່ອງຄຳແສງຫາ.
ໄປເບິ່ງໃນຊ່ອງໄອ້ຄຳແສງເນາະ ແລ້ວພາໄປຫາ.
ໃຊ້ແຕ່ມີດ ເບິ່ງດູມີດ.
ຜ້າພັນ
ກຸ້ງທະເລ
ຜ້າພັນເນາະ.
ເອົາມີດມາດູ
ຊ່ຽວຊານອີ່ຫຼີເຈົ້າ.
ມີດฉัນอยู่ไหน?
ເຄີຍເປັນຊາວປະມົງມາກ່ອນເນາະ.
ມີດ ມີດຈະມາກຳຈໍ.
ມີດ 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 ນີ້ເຮົາຕ້ອງหั่ນຈັ່ງຊີ້.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງນີ້ ເບິ່ງນີ້.
ເຈົ້າເຄດຫົວມັນອອກວ່ະ.
ມັນອອກເອງ.
ໂອ້ ຫຼາຍເຕີບນະທຸກຄົນ.
ບໍ່ປາດກໍໄດ້ລັດ ລັດບໍ່ປາດກໍໄດ້ລັດ.
ປາດເດີເວີຍ ມັນຈັ່ງຊິສຸກເວີຍ.
ເພາະວ່າແມງແຄງກໍຫຼາຍ ເມື່ອກີ້ນີ້ເຮົາເລີຍປິດໄຟນະທຸກຄົນ ໄຟເຮົາບໍ່ຕິດ.
ເຮົາຍ່າງສຸກມັນຊິ ມັນຕິດ ມັນຊິຂົມ ມັນຊິບໍ່ແຊບ.
ໂອ້ຍ
ເຮົາຍ່າງພໍສ່ຳໜຶ່ງ.
ລຸກໄດ້ ມັນຊິເບິດໄວ.
ຊີຟູດ ພໍດີເອົາມາ ນັ່ງອອກ
ນີ້ທຸກຄົນ ບາຍຄັກປານີ້ ແບບເຕັນຂອງເຮົານີ້ສອງສາມອັນ ນີ້ເຕັນຂອງບ່ອນເຮົານອນກັບຕາກ້ອງ ເກືອບໄປນອນຄົນດຽວມື້ນີ້.
ບໍ່ແດງຈະບໍ່ເຮັດຫຍັງ.
ຫັ້ນຫົວມັນຫາ
ເອົາໄປເລີຍ ຈັກເຈົ້າຈັກຂ້ອຍໄດ້ໃຜຊິເຮັດຫຍັງ.
ໂອ້ຍ
ເຮັດນຳກັນມາສອງ ມາຈັກພ້ອມໃຈກັນເຮັດ.
ໂອ້ຍ ຄວາມໝາຍວ່າ
ແນມເຈົ້າແນມຄອນເລຍແລບແລບ.
ແບບເວລາຍາມກາງຄືນມັນໜາວ ບໍ່ມີໝອນກອດກໍຊິໄດ້ກອດກັນເອງນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ບໍ່ເອົາເລີຍ
ກໍເວົ້າໄປຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຂ້ອຍຍອມໜາວຕາກ້ອງວ່າ.
ໜາວອີ່ຫຼີແດ່ມາແລງນີ້.
ນີ້ນະ ຂ້ອຍໄດ້ງຶດໄອ້ແບງນີ້ນະ ເບິ່ງລາວບໍ່ຍອມມາກາງເຕັນໃກ້ໆກັບເຮົາ.
ໂອ້
ລືມໄປເລີຍ ແບບແຮງເຮົາເວົ້າບໍ່ໄດ້ ແຮງແບບ ຍັງແບບເວົ້າກົມກືນໄປ ຢາກໃຫ້ເຮົາວ່າເພິ່ນໄປກາງເຕັນຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ໂອ້ ຢູ່ບັກໃກ້ໆເດ້ລະ.
ໂອ້ຍ ມັນເປັນເທັກນິກເດ້ ແບບ ເພາະວ່າເພິ່ນມັກຟັງເພງເດ້.
ນີ້ເນາະ ເຮົາມາປ່າມາ
ຄືກັນຢູ່ດອກ ນີ້ກໍມັກຟັງເພງ
ຢູ່ແລ້ວ ອັນນີ້ໄປຢູ່ໃກ້.
ບໍ່ ອັນຄວາມໝາຍວ່າຄຳແສງ ອັນຜູ້ນັ້ນເພິ່ນມັກຟັງເພງເດ້ ມັນດັງ ເວລາມາກາງຢູ່ນີ້ມັນກໍດັງໄດ໋ ພວກເຈົ້າດັງໄດ໋. ເວລາຢູ່ເວລານອນເຈົ້າຊິຢາກໄດ້ຫູ.
ຂ້ອຍມັກ ຂ້ອຍມັກຟັງເພງນອນ.
ແມ່ນບໍ່ວະ?
ເພງນັ້ນຫວາ?
ໂອ້ ຕາຍແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຄັກແທ້.
ເອົາກະດິນໝອກ.
ດິນມັນແລ້ວນະມື້ນີ້.
ນັ່ງເລີຍ ນັ່ງເລີຍ.
ນັ່ງຂ້າງຂ້ອຍ
ດິນຊາຍ ເອົາເລີຍໂລດ ນັ່ງເລີຍໂລດ.
ອີຫຍັງ?
ເຮັດແບບບັກຈອຍສອງຄົນຕິ.
ມີແຈ່ວມານະບໍ່ນີ້?
ແຈ່ວຊີຟູດ.
ຊື້ເອົາບໍ່ ໄດ້ວ່າເຮັດເອົາເອງ?
ຮະ?
ຊື້.
ອ້າວ ເຮັດ
ເຮັດ ເຮັດ ເຮັດ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ນັດກັນບໍ່ວະ?
ເຮົາເຮັດວ່າກັນໄດ້ກິນ ມັນເຫຼືອກິນໃສ່ໝູຕັນເດ້.
ອໍ
ໂອ້ຍ
ຫາ ມີເທົ່ານັ້ນ.
ເຫັນຢູ່ດອກບ້ານນີ້ ນີ້
ເທົ່ານັ້ນຫັ້ນໝໍ.
ເອີ.
ໂອ້
ໄດ້ ໄດ້
ໄປກິນນຳກັນຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ຍັງເຫຼືອຕອນໃນຖົງໃນຕູ້ຫັ້ນ.
ເອີ.
ອາໂກ
ສຸດຍອດ.
ຕົວນັ້ນບໍ່ໄດ້ມາ
ເຮົາຕ້ອງປະຢັດພະລັງງານ ປະຢັດໄຟເນາະ ຕາກ້ອງເນາະ.
ເຮົາຖ່ານມັນບໍ່ໄດ້ເວີຍ.
ຄັນເຮົາຊິ ເພາະວ່າຟືນເຮົາມີໜ້ອຍດຽວ ເຮົາຍັງຊິໄປຫາອີກເດ້ທຸກຄົນ ຕ້ອງຫາມາໄວ້.
ເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີເນາະ.
ເຮົາຕ້ອງເອົາຖ່ານມາໃສ່.
ເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີເນາະ. ໝຶກບໍ່ ຈະວ່າຕິຄຳແສງ?
ຮະ?
ເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີເນາະ.
ຄົນບໍ່?
ວ່າໝຶກ ໝຶກ.
ນຶກວ່າຄົນ.
ເພາະວ່າບ້ານນີ້ເບິ່ງເອົາ
ຫົວໜຸ່ມໂອ້ຍ ຕິດເດືອງເບິດ ຕິດເດືອງເບິດ.
ບໍ່ເຫັນດອກ ມັນດຳ.
ຫົວໜຸ່ມບໍ່ ນຶກວ່າບັກຖົ່ວລຳ.
ເປັນຕາແຊບບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຕະກີ້ຢາດ
ໝຶກນີ້ໄດ໋.
ເອົາເນາະ ທຸກຄົນວ່າຊິແຊບສ່ຳໃດ.
ເປັນຕາແຊບ.
ຮະ ນີ້ນະ
ວ່າເປັນຕາແຊບບໍ່?
ຮະ? ເດ້ ໂອ້ຍ ຈັບເສື້ອ
ຫາຫຍັງ?
ເປັນຕາແຊບຢູ່.
ໄປເບິ່ງ ລອງປາດອກປີກ.
ເອົາໃສ່ແລ້ວບໍ່ນີ້? ລອຍແຄນໃນມືເດ້ນີ້.
ເຮັດໄດນີ້? ຫາຫຍັງ ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ມອດໄວ້ກ່ອນກໍໄດ້ ໄປ ໄປ.
ບໍ່ວ່າງເລີຍ ບາງທີຂີ້ແຫກກະດິບຢູ່ນີ້.
ໄຟເຢັນ.
ວ້າ ມັນແຊບເນາະ.
ຢາກຊິເປັນແຟນກັນມັນຍາກໃຈ.
ເອົາຕິ ມາລຽກເລີຍຕິ ຜູ້ກີຕາເຮົາ. ເອົາ ໃຈເຢັນ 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 ໃຈເຢັນກ່ອນ ກ່ອນ ຢຸດ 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 ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນ ຢຸດ ຢຸດ. ໂອ້ ເຈົ້ານີ້ປຶ້ງປັງເລີຍເນາະ. ບໍ່ແມ່ນກິນຢາອັນນັ້ນ
ລອງເລີຍ.
ກິນຢາອີແມ່ບໍ່ນີ້? ກິນຢາອີແມ່ມາບໍ່ນີ້ ປຶ້ງປັງເລີຍນີ້.
ກິນຂອງເຊົ້າ.
ຊິວ່າ ໂອ້ ແນວໃດເວົ້າອີສັງ
ຂຶ້ນ
ແຈ່ວຊີຟູດກໍວ່າຊີຟູດ.
ເຮົາໄປເຮັດຄືສະເຕັບປູລຸຈັ່ງຊັ້ນເນາະ.
ເອີ ຊີຟູດ.
ໂອ້
ໄຟຟ້າບໍ່?
ໄຟຟ້າ
ໄຟຟ້າ. ຮູ້ທັນນະ ຮູ້ທັນນະ ໃຄແນ່.
ອີຫຍັງເນາະບັດນີ້?
ອ້າວ
ເປັນຕາແຊບແທ້ເວີຍ.
ຊິແມ່ນນະ ຊິແມ່ນນະບັດນີ້.
ແພນດ້າ. ຢ່າ
ໂອ້ຍ
ໂອ້ ຫຼາດມັນແຊບ
ໄມ່ໄດ້ ໄມ່ໄດ້ ໄມ່ໄດ້.
ບໍ່ແລ້ວກໍແລ້ວ
ມັນໄມ່ໄດ້. ມີແຕ່ຂີ້ດິນ.
ໄດ້ກິນໄດ້ພະຍາດ.
ໂອ້
ອາບນ້ຳຕົວ
ສົມບູນແບບນີ້ເນາະ.
ເສຍດາຍບໍ່ໄດ້ມີອັນນັ້ນນະ ຫຍັງເກາະ ແຈ່ວ ໂອ້ຍ ປີ້ງຈີນມາຖ້າ.
ໂອ້ຍ ມີແຈ່ວປີ້ງຕີນມາ ເອີຍ ແຈ່ວປີ້ງຈີນ
ປີ້ງຕີນ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ສອງຈອກໄປແລ້ວ.
ເລີ່ມລ້ວນແລ້ວ.
ສະໝຸນໄພເຂົາແຮງ.
ນີ້ລອຍນ້ຳລອຍນອງ
ຊິຕິດຕາໄວ້
ວ່າຊິຕີຄັກໆບໍ່? ຊັ້ນມີຕຶກມາຝາກຕົວເອງ.
ສາທຸ.
อ้าว สิเจ้าก็เว้าแน่ติ
กินอย่างเดียว
เจ้าก็เลยสุดเลย
โอ้
ยังไม่รู้สึกนะ
แซ่บดี
คักเนาะ
เข้ามา เข้ามา
มันต้อง
เอาจานมาอีกที่จาน
กินมากล่องเนาะ
เอาถุงยางไว้แล้วนะเจ้า
ถ้ามี
จานบ่ จานฝากเอื้อยแล้ว
ถ้ามีข้าวเหนียวคงจะดี ถ้ามีข้าวเหนียวคงจะดี โอ้ นั่นไง โอ้ ยัง ยัง ยัง
บ่มีดอก อยู่ว่านั่น
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
หมากแตงเนาะ
โอ้ย ไปติไปซื้อใส่เงิน ขี่เรือติไป
มาละ 200,000 เลย
เออ 200,000 ก็จะให้นะ คันไปตอนนี้ไปบ่
ไป
โอ้
ดีจะทับดี
เออ
บ่แล้วใส่เจ้าแล้ว บ่ให้คนในพื้นที่ไปนำ
ตายเลย ย่างวิทย์นี่จักสิแม่นบ่
หมดแสงไฟตัวนี้ก็ฮ้องตายเลย
ว้าย ว้าย
ลูกไปขี่ก็ยังปลูก
ผีหลอก <laughs> ผีหลอกเป็ดไปเลยเนาะ
มาพี่น้อง กินข้าวแลง หรือว่าอาหารแลงนำกันเนาะ นี่แหละ เฮาก็บ่มีแนวกินดอกพี่น้อง มาหากินแนวนี้แหละ จุกินแจ่ว กินกุ้งกินหมึกไปนี่แหละ บ่มีแนวกินเนาะ จักบ่ได้สิมีแนวกินคือหมู่ มันบ่คัก กินแนวนี้มันบ่คัก
แนวใดคือหมู่
มันกินคู่มื้อนี่
เอาจัดไปซี Channel จัดไป
ยัง
จัดไปเด้
โอ้ แซ่บได้นี่
อ๋อ
เอาคำใหญ่ๆ เลยนะ คุยบ่คัก
เอาคำใหญ่ๆ บ่
ดินขุนแผนบ่เจ้าเนี่ย บ่ได้เรื่องเนาะ คู่มื้อนี้มันบันทองมันหลาย <laughs> ฝากโพสต์โดด ฝากโพสต์โดด มีแต่ว่าลุงไกรสอนโดดเนี่ย นี่ ขุนแผนกับดินบ่ได้เรื่องเนาะ
จัดการมันจักบาทหนึ่ง
เอาไป
แต่สิแคนมาจาก 10 นี่ก็
โอ้ยเนาะ คักๆๆ เจ๊วันทองก็อยู่กันแม่นบ่ คำแสงแคนอย่างแค่ โอ้ เขาขี้เมียงไงนะ แต่แนวนี้ตัวมันจังแล่นน่ะ
นี่มันต้องแนวนี้
ไม่ได้
ว่าจะออกไปนอกเลย หวีผมหน่อยหนึ่งบา
มาเนาะ แล่นหนีมันกุบวะ
เกือบ
ออกว้าย ทางหลัง แล่นหยาบหยาบ
เขาตื่นบ่
ลักเป็ดเขา เขาแล่นนำ
ดักกะดักแต่บ่ดัก ดักเป็ดมันฮ้องกาบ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 อยู่เนี่ย
แตกสะดุ้งผู้พายไว้นั่นเนาะ
คันลักแนวอื่นสิบ่ว่า
ใช่ ข้อยเขาบ่มีสอบ
อันนี้ยกในที่จังหวัดหนึ่ง ยกในที่จังหวัดหนึ่งนี่ คำแสงของเจ้าไม่ใช่คำแสง นี่จอกเจ้านี่
ไปคลิปเอา
เอา เอา น้องสาวหล่ะ
มา มองมานำเขา
เอา คักบ่
โอ้โห บ่ตายแล้วขอบัดนี้ โอ้โห
โอ้ สายหลุด
ปัง
โอ้ แบบไปติ่ง ไปติ่งอันนี้มัน
ติ่งเสา จะไปติ่งเสา
อันนี้เบื้องนี้นี่บ่ได้ นี่เบื้อง
ໂອ້ ຄິດຮອດຜູ້ຕາຍ ເສຍດາຍຜູ້ຍັງເດ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຢາກໃຫ້ແມ່ຂ້ອຍກິນເດ້ນັ້ນນີ້ ລາວບໍ່ເຄີຍ.
ລາວກິນບໍ່ໄດ້.
ລາວຜິດ.
ກິນໄດ້ແຕ່ກຸ້ງ ກຸ້ງຝອຍກໍຍັງກິນບໍ່ໄດ້ນະ.
ໂອ້ ຕອນແລກຂາງກຸ້ງຝອຍມັນເຕັ້ນ ມັນບໍ່ເຕັ້ນ ມັນກໍເຕັ້ນເອງ.
ກຸ້ງຢູ່ບ້ານເພິ່ນຫັ້ນຫຼັງແຂງໆ.
ບໍ່?
ກິນກຸ້ງແກ້ມຈົນບາດເບິດ.
ມາ ມາທຸກຄົນ ຕອນນີ້ສຸກແລ້ວເນາະ ນີ້.
ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກະໄດ້ຖ່າຍຈົນວ່າຕໍ່ເລີຍເນາະ ມື້ຄືນນີ້ຊິເປັນຄລິບຍາວເລີຍເນາະ ເຮົາຖ່າຍຄລິບດຽວວ່າຊັ້ນຊະ. ຫ້ວຍ ເກັບຂອງຊິໄປໃສນະ?
ເມືອກ່ອນ ເມືອບ້ານກ່ອນ.
ບໍ່ໄປຍຸບຫຼືວະນີ້?
ຍຸບແລ້ວ ຍຸບແລ້ວ.
ໂອ້ ເອົາເຕັນເຮົາຢູ່ໃສວະ? ໂອ້ ຜູ້ຢູ່ໃກ້ໝູ່ໃກ້ກອງອີ່ຫຼີ ເຕັນກໍໄດ້. ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ໂອ້ ຕື່ນຕິ ຕື່ນຕິ.
ນອນກ່ອນ.
ນອນນີ້ແຫຼະ. ບໍ່ເສັດບາດນີ້ ເມືອປ່າເດ້ນີ້ ຖິ້ມໄວ້ນີ້ ເປັນຄົນປ່າອີກເດ້ນີ້. ໃຫ້ຝາກລູກກໍຝາກເດີ. ໂອ້ ອາຍທຳໄມແຕ່ກະເລາະກະດີອັນນະ. ໂອ້ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຖ້າເບິ່ງຊັນໄຊຢູ່ເນາະ ພະອາທິດຂຶ້ນ. ຖ້າເບິ່ງພະອາທິດຂຶ້ນກ່ອນ ເຮົາຈັ່ງຊິກັບເນາະ ເພາະວ່າຖ້າເບິ່ງວິວຂອງມັນເນາະ. ເອົາເນາະ ເດີນທາງມາຮອດນີ້ກະຊິໄດ້ລາກັນໄປກ່ອນຢູ່ທີ່ນີ້ເດ້ເນາະ ທຸກໆຄົນ. ທ່ານໃດທີ່ເຂົ້າມາຊົມກໍຢ່າລືມເນາະ ຝາກໄລ ຝາກແຊ ຝາກ Subscribe ຊ່ອງເຮົານຳ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ຄຳແສງ ເຂົາປິດຄລິບຈັ່ງໃດນີ້ ໂຕໃດນີ້ ເຂົາເຮັດຈັ່ງໃດ?
ປິດຄລິບບໍ່ເປັນ.
ບໍ່.
ໂອ້
ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ໃຊ່ແຫຼະ ເບິ່ງ. ແມ່ນບໍ່ບ່ອນນີ້? ນີ້ ນີ້ບ່ອນນີ້ ນີ້
ຊັດເຕີນີ້.